สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าอาอาครับผู้แสบผู้สาวผู้บ่าวผู้แพ้วนะครับเนาะ ครับ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับ ช่องไอดินถิ่นอีสานนะครับ ครับมื้อนี้ก็ว่าสิมาหางุมหอยนะครับงุมบักหอยจูบนะครับหอยจูบหอยขมบ้านเฮานะครับ พอได้ไปแกงไปอ่อมนะครับเนาะ นะครับ ว่าจะมางุมอยู่หนองอยู่นาเจ้าของล่ะครับหนองนาเจ้าของ สิได้บ่น้อนะครับมื้อนี้ สิมีบักหอยพอได้แกงได้อ่อมบ่น้อนะครับ มางุมบักหอยนะครับมาเบิ่งนำกันนะครับงุมบักหอยนำผมนะครับ ไอดินถิ่นอีสานสิพางุมบักหอยนะครับมื้อนี้ เว้นงานจากสวนนะครับจากสวนบักแตงนะครับแตงก็เริ่มว่ายแล้วล่ะครับ เริ่มว่ายแล้ว ก็เลย ว่างๆแน่ก็มา หาแนวอยู่แนวกินนะครับ พอได้อยากได้กินนะครับ มางุมหอยนะครับอยู่หนองอยู่นานะครับเป็นหนองสระนะครับ ผักเกษตรน้ำนะครับผักเกษตรน้ำเต็มหนองนะครับ ครับมีอยู่ครับได้หน่วยหนึงนะครับ การมางุมช่วง บ่ายๆนะครับช่วงเช้าบ่ได้นะครับมันหนาวนะครับครับหน่วยหนึงครับ ช่วงเช้ามันหนาว หรือว่าช่วงบ่ายเอานะครับ หอยจูบนะครับ บักหอยนะครับบักหอย บักหอยนี่เป็นสัตว์ประเภทที่ นะครับ ที่มีแต่ ตัวผู้นะครับ แม่นบ่ล่ะครับ มีแต่ตัวผู้ตัวนะครับเพิ่นจะเอิ้นว่าบักหอยนะครับ เพิ่นบ่เอิ้นว่านางหอยนะครับ นางหอยหรืออีหอยหรือนางหอยเพิ่นก็บ่เอิ้นนะครับเอิ้นแต่บักหอยนะครับ สงสัยสิมีแต่ตัวผู้ล่ะมั้งนะครับบักหอยนี่ ครับจากกรมวิชาการทางการเกษตรเพิ่นว่าเด้อครับ หอยนี่นะครับหอยจูบนี่นะครับหอยจูบหอยขมเฮานี่นะครับ จะ มีสองเพศในตัวเดียวกันนะครับ มีทั้งตัวผู้ตัวแม่อยู่ในตัวเดียวกันนะครับ มันจะบ่มีการผสมพันธุ์กันนะครับมันจะออกลูกมาเองนะครับออกลูกเป็นโตนะครับ จะบ่มีตัวผู้ตัวแม่นะครับจะบ่คือหอยชนิดอื่นนะครับ หอยเชอรี่หรือหอยปังหอย พวกอื่นจะมีตัวผู้ตัวแม่นะครับ แล้วพวกนั้นเขาจะออกลูกเป็นไข่นะครับ แต่สำหรับบักหอยจูบครับ มีทั้งตัวผู้ตัวแม่ อยู่ใน ตัวเดียวกันนะครับ เป็นสัตว์ ที่มีสองเพศ ในร่างเดียวนะครับในร่างเดียวมีสองเพศนะครับในตัวเดียวนะครับ ออกลูกเป็นตัวนะครับ ออกลูกเป็นตัว นี่ครับ ก็มีแน่แล้วครับพอได้กินนะครับ พอได้อยากได้กินอยู่นะครับ คิดว่านะครับ ก็สิได้จักถ้วยสองถ้วยอยู่ดอกนะครับเนาะ ก็งมไปเรื่อยๆครับ อีสานบ้านเฮานะครับ อีสานบ้านเฮา หาอยากหากินไปแบบนี้แหละครับ ได้พอหาได้ก็หานะครับ บ่ต้องไปซื้อเขานะครับ ซื้อเพิ่นหลายก็บ่มีเงินซื้อนะครับ มันแพงนะครับ คือหอยเนี่ยนะครับ หอยจูบนี่นะครับ หอยจูบหอยขมนี่ เพิ่นขายกิโลละ 50 พู้นเด้ครับ 40 บาท 50 บาทพู้นเด้ครับ กิโลหนึ่งนะครับ กิโลหนึ่งก็ได้บ่หลายนะครับ ประมาณถ้วยหนึ่งนะครับ ถ้ามีพอหาได้ก็มาหาเอานะครับ ครับ ก็ได้อยู่ครับ เทื่อละสามหน่วยสี่หน่วยนะครับ ครับ มาขยับกล้องจักหน่อยนะครับ ขยับกล้องให้ท่านผู้ชมได้เห็นนำกันนะครับ หนองอยู่นานะครับ หนองอยู่นานะครับ แดดช่วงบ่ายนะครับ ช่วงบ่าย ช่วงบ่ายโมงนะครับ ผมลงมานะครับ อาศัยว่ามันจั่งบ่หนาวนะครับ ช่วงนี้มันอากาศยังเย็นอยู่นะครับ นะครับ งมไปเรื่อยๆจั่งซี้แหละครับ งมหอยนะครับ แนวมันหนีบ่เป็นนะครับ คลำไปถืกโตมันแล้วก็จับเอานะครับ มันบ่มีขาแล่นเด้ครับ บักหอย ถ้ามันมีก็หาง่ายครับ นอกจากว่าหนองใดจะบ่มีหอยนะครับ งมเบิดหนองก็บ่ได้จักโตดอกครับ ถ้าบ่มีหอยนะครับ หนองผมก็มีพอได้กินอยู่นะครับ พอได้อยากได้กินอยู่นะครับ พอได้เก็บได้งมนะครับ โดนๆก็มางมมาหาเทื่อหนึ่งนะครับ ยามคิดอยากนะครับ ก็จั่งมานะครับ หาไปแกงไปอ่อมนะครับ หรือจะเอาไปก้อยก็ได้นะครับ เมนูหลายๆอย่างนะครับ ไปต้มนะครับ ต้มกินกับตำบักหุ่งนะครับ หรือไปก้อยนะครับ ไปก้อยนะครับ ก้อยหอยนะครับ หรือจะไปอ่อมไปแกงนะครับ แกงคั่ว แกงกะทิ ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะเฮ็ดไปนะครับ เฮ็ดหลายๆเมนูนะครับ บักหอยนะครับ ครับ ก็ได้อยู่ครับนี่ หน่วยเน่าก็มีนะครับ หนองอยู่นาก็มีอยู่สองหนองนะครับ มีหนองน้อยหนองใหญ่นะครับ งมหนองน้อยแล้วถ้าบ่ได้บ่หลายผมก็จะไปงมหนองใหญ่นะครับ นะครับ ก็มีแหน่อยู่ครับ ห่างๆนะครับ บ่ถือว่าหลายนะครับ นี่ครับ มีอยู่ครับก็ได้จักหน่อยนะครับก็ จะได้ถ้วยแล้วนะครับ อยู่นำกอบัวนะครับอยู่นำเงาบัวกอบัวก็ มีอยู่นะครับมันมักมาอยู่นะครับหอย มักจะมา กินหากินอยู่ตาม เงาบัวนะครับเงาบัวกอบัวนี่ครับบัวแดง หอยมันมักจะมาอยู่นะครับ งมไปนะครับน้ำตื้นๆนะครับมันจะบ่อยู่ลึกนะครับ ประมาณเพียงหัวเข่านะครับน้ำเพียงหัวเข่าเพียงครึ่งแข้งครึ่งขานี่แหละครับ หอยมันมักจะอยู่น้ำตื้นๆนะครับ น้ำลึกเขาจะบ่ลงไปอยู่นะครับเขาจะขึ้นมาน้ำตื้นๆเลาะๆฝั่งนะครับเขาจะอยู่เลาะๆฝั่ง ครับ เราก็บ่ต้องลงไปลึกนะครับ ลงไปลึกกับเปียกหนาวซื่อๆนะครับบ่มีหยังนะครับครับได้แน่แล้วครับได้แน่แล้วนะครับ ประมาณถ้วยหนึ่งแล้วนะครับ งมต่อไปอีกจักน้อยนะครับพอได้เติมกันไปอีกนะครับ งมหนองนี่แล้วผมก็จะไปงมหนองใหญ่นะครับหนองนี่หนองน้อยนะครับ หนองนี่หนองน้อยผมจะมางมหนองใหญ่นะครับ มางมหนองใหญ่แหละครับบัดนี้ย้ายมาหนองใหญ่แหละครับ หนองใหญ่ก็มีคือกันครับ อยู่นำ กอกล้วยที่ เขาตัดลงนะครับ ตัดกอกล้วยถิ่มลงหอยจะมักมากินนะครับ หอยจะมักมากิน ตะไคร่น้ำนะครับที่มันขึ้นนำกอกล้วยนะครับ ที่มันจับนำกอกล้วยหอยจะมากินตะไคร่น้ำนะครับ นะครับก็หลายอยู่ครับ หอยเน่าหอยตายก็มีนะครับ นี่ครับอยู่แถวๆฝั่งนะครับ แถวๆตะฝั่งนะครับ งมไปตามฝั่งนะครับที่หนองใหญ่ครับ ผมก็มางมนะครับ งมไปเรื่อยๆนะครับ หาอยากหากินตาม วิถีอีสานบ้านนานะครับวิถีอีสานบ้านเฮานะครับ หาอยากหากินไปนำท่งนำท่าน้ำห้วยน้ำหนองนี่แหละครับ มื้อนี้ก็มางมบักหอยนะครับงมหอย ไป แกงไปอ่อมนะครับ คิดอยากนะครับก็เลยมานะครับ พาท่านผู้ชมนะครับ พ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งนะครับมาเบิ่งท่งเบิ่งท่านะครับมื้อนี้ เบิ่งหนองนะครับเบิ่งหนองน้ำนะครับ งมหอยนะครับ ครับคือสิพอแล้วครับบัดนี้ผมครับผม ขึ้นแล้วล่ะครับพอแล้วได้พอจากพอกินแล้วนะครับ ขึ้นแล้วครับพอแล้วมื้อนี้ เอาส่ำนี้ล่ะครับ
พูนของข่อยเขาบ่ถือมานำเด้
นะครับ
พูน
ได้หลายปานใดมาเบิ่งนำกันครับ
เอาไปคนใหม่
มาเบิ่งนำกันเนาะครับได้หลายบ่นะครับ อยู่ในถังนี่แหละครับ โอ้นะครับก็ได้แหน่อยู่นะครับ ได้แหน่อยู่ครับ ได้จัก2ถ้วย3ถ้วยพู้นล่ะครับ ประมาณนะครับกะประมาณ2-3ถ้วยพู้นล่ะเนาะครับเนาะ ครับหลังจากนั้นผมก็จะมาแช่น้ำไว้นะครับแช่น้ำไว้เพิ่น คายขี้ออกนะครับ วิถีอีสานบ้านเฮาก็ แบบนี้แหละครับพี่น้อง นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ